สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆนะครับในทางกฎหมาย การเมืองการปกครองคำว่าหลักนิติธรรมครับ เรามีบทความวิชาการชิ้นหนึ่งที่มองเรื่องนี้ในภาพกว้างเลย ทั้งสังคม ประวัติศาสตร์ คือคำนี้เราได้ยินบ่อยนะ แต่พอจะเอาความหมายจริง ๆ จังๆเออมันซับซ้อนกว่าที่คิดแฮะ มีคนตีความไปหลายแบบมาก วันนี้เราเลยอยากจะมาลองแกะดู มาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ มันเป็นมายังไง ทำไมมันถึงมีหลายความหมาย โอเค เริ่มกันเลยนะครับ
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่คุณว่าเลยค่ะ แม้จะดูมีความคลุมเครืออยู่บ้างนะคะ แต่หัวใจหลักจริง ๆ เลยของหลักนิติธรรมเนี่ย ก็คือความพยายามจะจำกัดอำนาจตามอำเภอใจของผู้ปกครองอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
พูดง่ายๆก็คือไม่ให้ใช้อำนาจตามใจชอบ คือบทความเขาเน้นเลยว่าการใช้อำนาจรัฐต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ซึ่งมันต่างจากแค่ปกครองโดยใช้กฎหมายนะคะ อันนั้นบางทีกฎหมายอาจจะเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆก็ได้
เข้าใจครับ คือไม่ใช่แค่มีกฎหมาย แต่กฎหมายนั้นต้องควบคุมผู้มีอำนาจด้วย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ถ้ามองย้อนไปบทความก็พาเราไปไกลเหมือนกันนะครับ ไปถึงกรีกโบราณนู่นเลย อย่างแนวคิดของอริสโตเติลหรือเอ่อกฎหมาย สิบสอง โต๊ะของโรม พวกนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยไหมครับ ที่วางหลักเรื่องความเสมอภาคหรือว่ากฎหมายต้องอยู่เหนือคนปกครอง
อืม ใช่ค่ะ ถือเป็นรากฐานสำคัญเลย จากตรงนั้นแนวคิดมันก็ค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ ผ่านยุคกลาง ที่ตอนนั้นกฎหมายก็จะผูกกับศาสนาเยอะหน่อย ก่อนจะมาชัดเจนขึ้นในยุคที่เริ่มสร้างรัฐชาติสมัยใหม่ ตรงนี้แหละค่ะที่แนวคิดเรื่องอำนาจอธิปไตย แล้วก็หลักที่ว่ากฎหมายต้องสูงสุด หรือ supremacy of law มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
อ๋อ ครับครับ เหมือนค่อยๆ ตกผลึกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆ ในยุคใหม่ คือแนวคิดของ เอ วี Dicey นักกฎหมายอังกฤษ ที่บทความนี้ให้ความสำคัญมาก เขาพยายามสรุปออกมาเป็น สาม ข้อหลักๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไดซี่นี่ถือเป็นคนสำคัญที่วางกรอบความเข้าใจเรื่องนี้ในยุคใหม่เลย ข้อแรกก็คือ
กฎหมายธรรมดาต้องใหญ่สุด เหนืออำนาจตามใจชอบ
ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นกฎหมายปกติ ไม่ใช่อำนาจพิเศษอะไร ข้อ สอง ก็คือทุกคนต้องเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายเดียวกัน อยู่ศาลเดียวกัน
ครับ
แล้วข้อ สาม อันนี้ก็น่าสนใจคือ สิทธิเสรีภาพพื้นฐานเนี่ย มันเกิดจากคำพิพากษาของศาลที่ค่อยๆ รับรองสิทธิ ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือในรัฐธรรมนูญลอย
โห เข้าใจเลยครับ คือดูเชื่อมโยงกับการปฏิบัติจริงในศาลด้วย
ๆ ใช่ค่ะ แต่ว่าแนวคิดมันก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ ทุกนั้นนี้มันไปไกลกว่านั้นอีก คือมีการขยายความไปถึงมิติเชิงเนื้อหา ไม่ใช่แค่ดูรูปแบบหรือกระบวนการว่าถูกกฎหมายไหม
อ๋อ หมายถึงว่าตัวกฎหมายเองต้องยุติธรรมด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องดูเนื้อหาข้างในด้วยว่ามันโอเคไหม มันคุ้มครองสิทธิมนุษยชนจริงหรือเปล่า บางทีก็โยงไปถึงเป้าหมายทางสังคมเศรษฐกิจด้วย อย่างที่คณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากล หรือ ไอ ซี เจ พยายามจะขยายความหมายให้มันกว้างขึ้นครอบคลุมขึ้นนะคะ
พอแนวคิดมันขยายกว้างขึ้น เออก็คงมีมุมมองที่ต่างออกไปอีกใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ก็มีหลายสำนักคิดอย่างไฮเยกเขาก็จะเน้นมากๆ เรื่องกฎเกณฑ์ที่มันต้องแน่นอน ชัดเจน คาดการณ์ได้ เพื่อจำกัดการใช้ดุลพินิจของรัฐให้เหลือน้อยที่สุด คือเน้นความมั่นคงทางกฎหมายเป็นหลัก
ครับครับ คือให้คนคาดเดาได้ วางแผนชีวิตได้
ใช่ค่ะ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่ออกแนววิพากษ์หน่อย
ครับ
ที่เขาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ สุดท้ายแล้วกฎหมายมันเป็นกลางจริง ๆ หรือ หรือว่ามันแค่สะท้อนอุดมการณ์หรือผลประโยชน์ของกลุ่มคนที่มีอำนาจในสังคมณตัวนั้น
อืมฮึมอันเนี้ยน่าคิดเลยครับ มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งการตีความการเอามาปรับใช้เนี่ยก็เห็นในบริบทไทยเหมือนกันนะคะ ในบทความก็มีอ้างถึงอย่างคำกล่าวของกรมหลวงราชบุรี หรือพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีการพูดถึงเรื่องความยุติธรรม เรื่องหลักนิติธรรม ซึ่งก็สะท้อนว่าเราก็รับแนวคิดสากลพวกนี้มาปรับใช้อยู่เหมือนกัน
ฟังทั้งหมดแล้ว ชัดเลยนะครับว่า หลักนิติธรรมนี่มันไม่ใช่อะไรที่แบบตายตัวมีคำตอบเดียว แต่มันเหมือนสิ่งมีชีวิตเลย มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงถูกตีความไปต่างๆ นานา แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ยุคสมัย
ใช่เลยค่ะ
มันใหญ่กว่าแค่ตัวกฎหมาย แต่โยงไปถึงโครงสร้างอำนาจ ความสัมพันธ์ในสังคมเลย
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่บทความพยายามจะชี้ ก็คือหลักนิติธรรมเนี่ยมันเหมือนเป็นนกลไกสร้างสมดุลนะคะ เป็นสมดุลระหว่างอำนาจของรัฐ กับสิทธิเสรีภาพ แล้วก็ศักดิ์ศรีของคนแต่ละคน
ศักดิ์ศรี
ค่ะ อย่างแนวคิดของโจเซฟ ราสที่พูดถึงศักดิ์ศรีในการกำหนดทิศทางชีวิตตัวเอง มันคือการให้ความสำคัญกับตรงนี้ คือหลักนิติธรรมมันช่วยสร้างความแน่นอน ความคาดการณ์ได้อย่างที่ไฮเยกว่า เพื่อให้คนวางแผนชีวิตได้
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องเปิดช่องให้คำนึงถึงความยุติธรรมในเชิงเนื้อหาด้วย ไม่ใช่แค่ทำตามกฎเป๊ะๆ แต่ผลมันออกมาไม่ยุติธรรม อันนั้นก็คงไม่ใช่
เข้าใจครับ เป็นการหาจุดสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคำพูดปิดท้ายในบทความที่เอ่อผมว่าน่าสนใจมาก เป็นของ Erich Fromm เขาบอกว่าความเข้าใจที่แยกขาดจากการปฏิบัติย่อมไร้ผล อันเนี้ยกระตุกความคิดดีนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเข้าใจหลักการที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างหลักนิติธรรมเนี่ยมันจะถูกนำไปสู่การปฏิบัติจริงในสังคมได้ยังไง ให้มันเกิดผลจริง ๆ ขึ้นมาได้ยังไง ก็น่าคิดต่อครับ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ